大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆคะ มีใครชอบดื่มชาเหมือนเรากันบ้างคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบดื่มชา เพื่อนๆชอบดื่มกันที่หวานมาก หวานน้อย หรือหวานแค่ไหนกันบ้างเอ่ย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยเนาะ เพราะวันนี้เราเอาคำศัพท์เกี่ยวกับระดับความหวานมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างค่ะโอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูระดับความหวานนะคะ อยากเอาสามชามาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะคะ เริ่มที่ชาที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ไหนชา ไหนชา ไหนชานี้นะคะ ก็คือชานมนั่นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะกินเป็นชานมไข่มุกนะคะ เราก็ใส่คำว่า เจินจู เพิ่มลงไปก็จะได้เป็น เจินจูไหนชา เจินจูไหนชา ก็คือชานมไข่มุกนะคะ เจินจูคือไข่มุกเนาะ หรืออันที่สองนะคะ ชาที่สองเนี่ย เราชอบกินมากเลย ก็คือชาไทยนั่นเองนะคะ ชาไทยนะคะ เราก็จะใช้คำว่า ไทชื่อไหนชา ไทชื่อไหนชา ก็คือชาไทยเนาะ ไทชื่อเนี่ยก็คือสไตล์ไทยเนาะ อะไรที่เป็นสไตล์ไทย ไหนชา ก็คือชานม ไทชื่อไหนชา ก็คือชาไทยนั่นเองนะคะ หรืออย่างที่สามเนี่ยเราก็ชอบกินเหมือนกัน ก็คือชาเขียวนมสดนะคะ ชาเขียวนมสดเนี่ยเราจะใช้คำว่า เซียนไหนลี่ชา เซียนไหนลี่ชา ก็คือชาเขียวนมสดเนาะ ลี่ชา คือชาเขียวนะคะ เซียนไหนลี่ชา ก็คือชาเขียวนมสดนั่นเองโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูระดับความหวานกันบ้างนะคะ ระดับความหวานเนี่ยเราสามารถพูดได้สองแบบนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันที่แบบแรกนะคะ แบบแรกเนี่ยเอาเราเริ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะคะ ความหวานที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือก็คือไม่หวานเลยนะคะ เราจะใช้คำว่า อูถัง อูถัง ก็คือพูดง่ายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อูคือไม่มีเนาะ แล้วก็ถังเนี่ยก็คือน้ำตาล เพราะฉะนั้นนะคะ อูถังก็คือไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทีนี้เราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นสำหรับความหวานที่น้อยมากๆ แต่ก็แบบยังมีความหวานอยู่เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะใช้คำว่า เว่ยถัง เว่ยถัง อันนี้ก็น้ำตาลแบบคนที่ชอบกินหวานน้อยจริงๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือเราขยับกันที่ความหวานระดับครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นความหวานที่เราชอบกินมากระดับนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่า ป่านถัง ป่านถัง คำนี้นะคะก็คือความหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หวานแบบว่ากลางๆหน่อย ป้านแปลว่าครึ่งนะคะ ป้านถังก็คือหวานสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ความหวานระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือหวานน้อย แต่ก็ยังไม่ ไม่ได้หวานแบบปกติเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ประมาณว่า เฉาถัง เฉาถัง คำว่าเฉานะคะ แปลว่าน้อยนั่นเองเนาะ เฉาถังก็คือหวานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสำหรับคนที่กินหวานปกตินะคะ หวานปกติเราก็จะใช้คำว่า เจิ้งฉางถัง เจิ้งฉางถัง เจิ้งฉางนะคะ คือปกติเนาะ แล้วก็ เจิ้งฉางถังเนี่ยก็จะแปลว่าหวานปกตินั่นเอง หรือใครที่แบบกินหวานเกินร้อยไปเลย หวานร้อยสามสิบ หวานสองร้อยไปเลยนะคะ เราก็จะใช้คำว่า ตัวถัง ตัวถัง อันนี้นะคะก็คือหวานแบบหวานร้อยบวกอะ หวานร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย อะไรแบบนี้เนาะ ก็คือตัวเนี่ยแปลว่าเยอะเนาะ ตัวถังก็คือหวานแบบหวานมาก หวานเวอร์ หวานอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวิธีการบอกระดับความหวานในแบบแรกนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะใช้คำว่าถัง ถังที่แปลว่าน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะ ถังนะคะ เป็นหลักเลยเนาะ แล้วก็บอกว่าอูถัง เว่ยถัง หรืออะไรก็ตาม เราก็จะใช้ประมาณนี้เลยเนาะ ก็เป็นหลักการจำง่ายๆนะคะโอเคค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันในการบอกระดับความหวานแบบที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ แบบที่สองเนี่ยก็จะใช้คำว่าเถียนเป็นหลักนะคะ เถียนเนี่ยแปลว่าความหวานนั่นเอง แปลว่าหวานนะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่หวานแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันก่อน หวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เราสามารถใช้คำว่า หลิงเฟินเถียน หลิงเฟินเถียน แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหวานแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลิงก็คือศูนย์นะคะ เฟินเนี่ยคือคะแนนเนาะ เถียนก็คือหวาน ก็คือหวานศูนย์คะแนน พูดง่ายๆก็คือหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่หวานเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาระบุกันว่าหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็เอาตัวเลขข้างหน้าเลขศูนย์เนี่ยมาใส่แทนนะคะ ก็จะได้เป็นซานเฟินเถียน ซานเฟินเถียน แบบนี้ก็คือระบุไปเลยว่าหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หรือใครที่กินหวานเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเลขห้าออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นอู่เฟินเถียน อู่เฟินเถียน ก็คือหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ชอบความหวานระดับนี้ก็บอกแบบนี้ได้เลย หรือหวานสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ จะใช้คำว่าชีเฟินเถียน ชีเฟินเถียน นะคะ หรือหวานแบบปกติก็ใช้คล้ายๆกัน เมื่อกี้เป็นเจิ้งฉางถังใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็เราสามารถใช้คำว่าเจิ้งฉางเถียน 正常甜ก็คือหวานปกตินั่นเองเนาะ หรือหวานมาก หวานเวอร์ หวานร้อย หวานตัดขาไปเลยนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่า 多甜多甜ก็คือเพิ่มความหวาน ก็หวาน ร้อยสามสิบ หวาน สองร้อย ไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ทั้งสองวิธีเลยก็ง่ายๆ เป็นเทคนิคเอาไว้ให้เพื่อนๆจำเนาะ โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีสาระดีๆครั้งหน้านะคะ ก็จะเอามาฝากกันใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน